ปลาทูทอด ช่องนี้เป็นช่องอาหารเนาะเราต้องดูเพื่อความ หิวอยาก <laughs> ดูดูดูเพื่อความ อยากให้ท่านเจริญอาหารนะคะ พร้อมรับประทาน ข้าวต้องอุ่นแบบนี้ ทำไมโครเวฟเสีย สมน้ำหน้าจริงๆเลย จิมืดอีกแล้วพี่น้องเริ่มจะโพล้เพล้แล้วจ้ะ ประติมากรรมน้ำแข็งเราก็มา กินซ้ำนี่พอพี่น้อง ปลาทูทอดผัก หน่อไม้กับผักเสี้ยนดองแจ่ว ข้าวสวย พอ ถ้าสักสองทุ่มมันหิวปาริดาก็จะกินถั่วลิสงอบกรอบนะคะ กินประมาณสักสองช้อนโต๊ะอืม ซูมอาหารอีกรอบสิเออปลาทูอยู่ทะเลปลาขี้เหร่ไม่สู้ดี กินกินมืดแล้วมืดแล้ว นี่กินเผื่อพี่เผื่อน้องเด้อผักเสียนพี่น้องกินทั้งช้อนกินทั้งมือเลย <laughs> อืม ข้าวฮ้อนอยู่พี่น้อง ผักเสียนดองอยู่บ้านนอกก็เก็บไปดองขายพี่น้อง ดอกกลุ่มดอกอะไรเก็บไปดองขาย ของอร่อยเนาะอืม อืม แกปลาทูให้พี่น้องดูหน่อยนะวะ มีไข่ปะอ่าบะมี มีแต่ว่าก็โอเคอยู่ มีความสดใหม่มีความ เนื้อดีพี่น้องนี่เนื้อดีดีนะ ว้าย กินได้ประโยชน์พี่น้องกินไข่กินปลากินไข่กินปลา อืม อีกแค่หน่อย ลาพี่ลาน้องไม่ต้องไม่ต้องกินให้ดูยาวอืม เดี๋ยวยุงมันจะมาน่ะพี่น้อง คนฟันดีกินได้อยู่พี่น้อง ถ้าฟันไม่ดีเหรอเลย ติดลำไส้แล้ว จำความได้อ่ะก็ชอบเลยนะผักเสี้ยนนี่เนาะ อืม มืดค่ำยามแลง ตะเวนแดงรับลับชิวตึกสูงต้องลาไปก่อนเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชมขอบคุณหลายๆที่มาอยู่เป็นเพื่อนกัน อืมคอมมงคอมเมนต์ทิ้งไว้จะได้รู้จักกันพี่น้องอืม เนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ Thanks so much my friend. This is an easy meal but not too bad for me. Yummy, okay. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful evening. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye.